อยากรู้ไหมว่าในตะกร้ามีเอ้ยในในกระเป๋าใบนี้มีอะไร เป็นของที่ เด็กบางคนเนี่ย ทำได้เด็กบางคนยังต้องให้คุณพ่อคุณแม่ช่วย คิดว่าอะไร ฮะ อ่ามีเสื้อด้วยนะครับอันนี้เป็นเสื้อแบบอะไรนะ เสื้อแบบติดกระดุมอ่า มีเสื้อสองตัวแบบติดกระดุมสองตัว นะครับ อ่า แบบติดกระดุมสองตัวแล้วก็มีเสื้อแบบ แบบ สวมหัวสองตัว อ่าแล้วก็มี กางเกง สองตัว อ่าวันนี้ จะให้ แข่งกันใส่เสื้อ อ่าเดี๋ยวจะให้ลองใครใส่เสื้อผ้าเองเป็นยกมือ จริงเหรออ่านบทองเหรอนบทองเหรอเอาบาสออกมาบาสออกมาอ่าบาสใส่ให้เพื่อนดูหน่อยสิใส่เสื้อแบบนี้ใส่ยังไง อ่าอ่ะใส่ให้ดูหน่อยอ่าใส่อ่าหนึ่งใส่ให้ดูหน่อยครับ เออ ดูสิ ได้ไหมเอ่ย ใส่ยังไงเอ่ย อ่าอีกข้างนึงใส่ไง <laughs> ใส่ได้ไหมนะ อ่ะอึ๊บเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะตัวมันใหญ่อ่าทำไงอ่ะใส่ได้ยัง อ่าแล้วทำไงต่อใส่แล้วต้องทำไงต้องทำไง ต้องทำไงอ่าให้เพื่อนดูหน่อย เออทำไงเนี่ย อะไรนะ อ่า ไหน ทำไงเราต้องติดกระดุมด้วยใช่ไหม
ว่านี่ใส่ตรงไหนดีนะ ฮะ ฮะเอาปลายฟ้ามาปลายฟ้าลองหน่อยเอาปลายฟ้าใส่ให้ดูหน่อยใส่ยังไงเสื้อตัวนี้อ่าใส่ยังไงคะ ไม่ใช่เหรอ ใส่ยังไง อ่า แล้วไงต่อ เออ ปึ๊บ ใส่ได้ไหมใส่ได้ไหม อ่าดูดู ปึ๊บนี่มันต้องทำข้างหลังก่อนอ่าเสื้อมันใหญ่อ่ะ อ่า แล้วทำไงต่อ ใส่กระดุมด้วยใส่ได้ไหม อ่าใส่กระดุมได้ไหมอ่า ลองดูสิอ่า ตบมือให้เฮ้ยใส่ผิดป่ะใส่ถูกป่ะเออถูกถูกถูกมีไปหมดเลยอ่ะตบมือให้บาสหน่อยบาสเก่งมากโอ้ใส่เลยเก่งมากๆอ่ะ
อ่าเอ้า ให้ใครดีนะให้ อาซาร่าซาร่า ผู้ชายเหรอผู้ชายอยากครูเบนอยากลองเห็นคนใส่เสื้อเอากีตาร์แล้วกันกีตาร์มา รู้แล้วรอก่อนทีละคนทีละคน อ่าลองใส่ดู อ่าดูที่ใส่ได้ไหม ระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายอ่า อ่ะนั่งครับครูเบนจะเรียกเฉพาะคนที่นั่งคนที่ยืนเรียกขอขอเรียกครูเบนไม่เรียก ครูเบนไม่เรียกครูเบนจะเรียกคนที่นั่งนั่งลงก่อนอ่ะผู้ชายครูเบนอยากจะดูดีใส่เสื้อยืดนะเสื้อยืดแบบนี้นะอยากจะดู หนุ่ม กับ ซูซอนอ่าซูซอนลุกหนุ่มลุกใส่ยังไงอ่าเออใส่ยังไง
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
อ่าโซ่โซ่
เออ
อ่าโซ่โซ่เอาเร็วเร็วใส่แล้วเร็ว
เร็วเร็วสู้
นี่หาหาปากมันหน่อยปากมันอยู่นี่ปากมันอยู่นี่
ใส่หัวเลยใส่หัวเลยซูซาน
หนักเร็ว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 
ใส่หัวใส่หัว
เอาเร็วเร็ว
ใส่แขน
อ้าวเร็วเร็วเร็ว
ใส่แขนแล้วใส่แขนด้วยสิ
เออนะเริ่มจะเสร็จแล้ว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 
เร็วเร็วซูซาน
เอาเร็ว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 อ่าใส่แขนใส่แขนเร็วเร็วแขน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 
แขน
แขนเร็ว เอาทุกคนเลยเอ้ ผู้หญิงเก่งมากเลยผู้ชายอ่ะผู้ชายใส่ยังเอาใส่เร็วเร็วเร็ว
ผู้หญิงชนะ เอาเร็วเร็วหนุ่มเร็ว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 
เร็ว เร็วเร็วไปไหนไปไหน
นั่ง
ไปไหนไปไหน ไปไหน โอ้โหเกือบได้แล้วเกือบได้โอ้เก่งเหมือนกันตบมือเพื่อนหน่อยเยี่ยมมากๆโอ้โหเอาอีกข้างนึงเอาเร็วเอาเร็วเอา เอาติดกระดุมไม่ได้สองเม็ด เอาเร็ว ได้ไหมได้ไหมได้ไหม ได้ไหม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  นี่ขโมยขโมยเสื้อพี่จิ๊กซอว์มานะเนี่ย
สีสันนะสีสัน
อันไหนเอาเข้ายังเอานี่อ่านี่มานี่นี่นี่ใส่เข้ามาตรงนี้เห็นป่ะ ใส่นี่นะ นี่ไง เอาใส่อีกเลยเลยอ่านี่นิวเก่งมากเลยค่ะ เออไม่เป็นไรไม่ติดไม่ถูกไม่เป็นไรแต่ติดให้ลองลองอีกสักเม็ดตัว อ่าดูที่ใครแต่งใครแต่งตัวเสร็จก่อนกันหนึ่งสองสามเอาเร็วเร็วเร็วใส่เลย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 ระวังนะครับใส่ได้ไหมครับใส่ได้ไหมครับ สู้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 อ่าเดี๋ยวดูดิ อ่าถูกไหมโอเค เก่งมากเยี่ยมมาก